ว่าจั่งใดเนาะข้อยก็รอนำช่างอยู่
ป๊า ดคุกเขา
เปียกเด้อค่ะเปียก
ให้เฮ็ด
เปียก
เด้อ
จั่งใดซั้น ไปตลาดตอนใดมื้อเช้า
ข้อยไปบั่งห้าโมงครึ่ง
เอาข้าวปุ้นใส่น้ำโหลด
ใส่แต่ข้าวปุ้นเอาบ่ใส่บักหุ่งเขาว่า
แซ่บเด้ เอาบ่โอ้ยโอ้ยหง
เออ บักหุ่งบ่ทันได้ยำอยู่
ใส่อยู่ใส่ละสิยำให้
ใส่อยู่บ่
ใช่ตั่วเนาะ เจ้าก็เว้าไป
ใส่ตัว
ใส่ก็บักหุ่งในตู้ยำใส่ซั้น
ใส่เบิ่งยังใส่ได้จักหน่อย
อืมใส่ซั้นเป็นเขาสิ
บ่มีหยังเด้สิมากินเอาคือบ่อันนี้หรือว่าสิ
โอ้สิตำแต่อันนี้ซื่อซื่อ
ฮะ
ตำแต่ตัวนี้
นี่เด้ตำใส่ข้าวปุ้นกับปุ้นเขาว่า
แล้วก็สิบ่อยากตำบักหุ่งแม่นบ่
เจ้าอยากเจ้าก็ยำใส่คันซั้น
จักแล้ว ใส่อยู่บ่
แล้วแต่เด้อแล้วแต่ผู้กิน
มันพอบ่เครื่อง
พอยังสิบ่พอ
โอ้ยผักอีกเลย
อืมผักลวกอีก
โอ้ยผักลวกอีกว่าเอาเอาตู้เย็นก็ปิดบ่เข้า
อันข้อยกดละลายบางหันบ่มันตาย <laughs> กดละลายแต่อันเช้าเลย
มันบ่แจกต้องหาอันนั้นดันนี่นะ
เห็นแต่ไอ้แต๋วโทรมาหันออกว่ามากินตำบักหุ่งมันมานี่เลยออกว่าซื้อกับเจ๊เลยว่า
โอ้ยอ้อก็ไปทั้งพุ่นบ่บ่
เอาคือไปกินข้างนอก
ฮะไอ้ออกไปทางนอก
เอาคือไปกินข้างนอก
เอาเจ้าคือบ่ไปกินทั้งนอกนำเขา
ไอ้ออก
เออ
ซั่น
ยกไปพู้นติล่ะ
โอ้ยผมบ่จักว่าเขาไปซื้อ
โอ
อ๋อ
้
มันโทรมาบางหันนี่เขาก็ไปซื้อมาแล้ว
บ่คันว่าอั่น
เราก็ยกไปพู้นเบิดโลดติจั่งแซ่บ หรือจั่งใดหรือสิกินอยู่นี่
ฮะ กินนี่ล่ะข้างเข้าไปบ่ได้กินคำใหญ่เว้ยกินข้างนอก
อยากอายคำเขาเนาะไอ้อ่อนไปอันนั้นทีมพยานไปซื้อกับเขามันบ่
เอาอันนั้นเรายังอยู่บ่ล่ะ
หึ
ปิ้งไก่ปิ้งตับ
นี่เด้ปิ่งตับอยู่กันยังอยู่
คือเป็นหิวน้ำวะ
เขาก็นึกว่าแต่อันอันนี้กินนำกัน
เออก็ว่าสิกินนำกันหั่นล่ะเขาก็ไปเราไปแล้วเขาก็
ว่าสิตำทั้งพุ่นน่ะไปเอิ้นไปกินทั้งพุ่นกับจักสิกินทางใดเด้อ
เขาก็เลยว่าเออข่อยไปซื้อมาตำสู่เจ้ากิน เราสิเลี้ยงมื้ออื่นก็แล้วแต่
ว่าน้ำบ่นี่บ่อยาก
หือ
ว่าน้ำบ่อยากกินข้อยก็เลยบอกแล้วว่าสิกินตำบัก
กินเจ้าของว่าสิสู่สิเฮ็ดสู่กินอยู่
แสดงว่าสิซื้อซะสิซื้อเห็ดมา
แต่ว่าเขาสิวันศุกร์เด้อวันศุกร์แจ่วฮ้อน
วันศุกร์เออวันศุกร์
มันอั่น มันบ่แม่น
บ่มีหยังซื้อออกผู้เดียว
อ๋อปะติโธ่ข้อยก็โลเลจักหมู่สิมาบ่มาว่าหมู่สิมาอยู่บ่น้อบ่มาข้อยก็สิไปซื้อสุกี้มากินเด้อ
บอกก็อ่านอยู่ค่ะว่าว่าสิตอบก็บ่ได้ตอบหาอันโอนอัวกันอยู่พอปานนั้นอยู่
อ่านอยู่ก็บ่ตอบเขาว่า โอ้พอดีละน้ำลาย
ป๊า ด
จะมาสินัวแท้เนาะบาด
บ่ได้ใส่ดอกข้าวปุ้นนี่
ว่ายังสิว่า
มีอยู่หั้นน้ำ
หาแต่ยากตำบ่ได้
น้ำถ้วยน้อยหนึ่ง
ป๊าดมันน้ำ
มันสิได้คนในกะละมังเดะนั่น
เออโคกใหญ่บ่ได้ก็บ่แต่บ่ใหญ่
บอกว่าไปเก็บจักนำกับเขาจั่งใดคนละร้อยละร้อยโอ้ย มันก็ไปบ่ได้เอานำเขาปานนั้นไผมีน้ำใจก็ซื้อน้ำซื้อในให้กินก็พอบ่ได้ไป ไปเก็บเงินเด้
ที่มันเว้าเล่นซื่อๆหั้นล่ะเจ็ดคนเจ็ดร้อยเพิ่นว่า
โอ้ย
ข้าวปุ้นบ่ได้ใส่เด้อค่ะนี่
อีแล้วก็ว่าแล้ว
เอ้าสามคนแว่ไปทางไหน
หึ
ผู้ใดบ่ได้เฮ็ด
ไอ้อ้อ
ยายตุ๋น อ๋อไอ้อ้อไอ้อ้อผู้ใดเฮ็ดให้
อ๋อสีหวานบ่
พี่บาท ถ่ายเอาภาพนิ่งดอกก็บ่นั่นดอก
เอาสิถ่ายให้ดอกภาพนิ่งนั่นก็สิเอาไปลง
ให้เขาเทแล้วบ่
YouTube ซื่อซื่อ
โอ้ยบวงก็ได้
ตอนนี้ก็ไปละ
พอแล้วล่ะมันสิกินบ่หมดยังเอาใส่อีกยังมันเสียข้าวปุ้นว่า
บ่ โอ้
โปรแกรมสมาชิกโฆษณาพาร์ทเนอร์ อ้าวแล้วคือบ่มีเนื้อหา
อืมหอยคือมันดำ
ผักก็ยังเป็นผักอยู่
บ่ได้ไปกับ
วันศุกร์เด้อวันศุกร์เด้อแจ่วฮ้อนผู้ละร้อยหนึ่งพอบ่
จะคนล่ะ
ผู้ละร้อย
จะคนล่ะวะ
อันนี้แล้วสองสี่ห้าไปอีกเดี๋ยวออกบ่.